Guest นะคะ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ พูดในเรื่องการ inspiring การเป็นตัวเอง แล้วก็พูดถึงคณะนี้ ได้เลยเดี๋ยวสายป่านจะจัด session นี้ พูดสำหรับน้องๆที่อยากจะเข้าไปแบบ Gen Z เนาะที่จะเข้าใหม่ admission ในปีนี้นะคะ จะเล่าเรื่องอิสราเอลเท่ากับพูดเรื่องอื่น คุณอาร์ตี้น่ารักมากคอยเตือนตลอด เห็นไหมเวลาเราออกนอกทะเลนะ เอฟ ซี จะบอกตลอดเลยนะคะ โอเคค่ะ เข้าเรื่องนะคะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะแม่ปุ้ยเนี่ยได้บอกสายป่านเบื้องต้นถึงค่าใช้จ่าย ซึ่งตอนนี้สายป่านมี หนึ่งแสน บาท และสายป่านก็ขาดอีกประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งค่าหัวเนี่ยก็ประมาณแสนห้าใช่ไหม ซึ่งแบบว่าเราเข้าใจนะ เพราะเราก็ search รีวิวอะไรเงี้ย แวตที่นี่ก็แพงจริง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ ซึ่งแม่ปุ้ยก็ได้บอกว่าถ้าเกิดสายป่านได้ไป คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนวีซ่า แต่แม่ปุ้ยเพิ่งแจ้งเมื่อคืนนะคะ ถ้าเกิดสายป่านได้ไปเนี่ย ก็จะมีค่าหัวตามที่บอก บวกกับได้ไปรอบสอง รอบสองคือวันที่ ห้า ธันวาคม ถึง สิบหก ธันวาคมนะคะ ซึ่งอาจจะได้ไปกับพี่ๆทีมงานหรือว่าพี่ๆสปอนเซอร์ที่ตามไปรอบสอง เพราะว่ารอบแรกที่ไปกับ แอน แอนชิลี สกอต แคมมิส วันที่ ยี่สิบสาม นี้เนี่ย ที่สนามบินสุวรรณภูมิเนาะ จะเป็นรอบแรก ซึ่งแม่ปุ้ยก็ได้บอกว่ารอบแรกเนี่ย เป็นการคัดกรองทีมงานอย่างมาก เพราะว่าเนื่องด้วยค่าใช้จ่ายที่สูง เนื่องด้วยตอนนี้สถานการณ์โควิด ทางประเทศปลายทางก็ต้องมีการคัดกรองคน แล้วเราก็ต้องเลือกคนให้เหมาะกับงาน แบบอาจจะเลือกแบบทีม TikTok ทีม YouTube ทีมภาพนิ่ง อะไรเงี้ย ที่แบบว่าคนอื่นๆที่จะไปสมทบอาจจะต้องเป็นรอบสอง ซึ่งถ้าสายป่านได้รับการ confirm ว่าได้ไปแน่นอนแล้วเนี่ย อันดับแรกคือสายป่านขาดอยู่ ห้าหมื่น บาท อันดับที่สอง สายป่านได้ไปวันที่บอกคือ หก ธันวาคมถึง ผู้ผิด ห้า ธันวาคมถึง สิบหก ธันวาคม ถ้าเกิดใครในนี้ที่แบบเพื่อนๆ เคยร่วมบริจาคกับสายป่านหรือว่าเป็น เอฟ ซี เนี่ยฝากบอกด้วยหรือมีใครอยู่ในด้อมของสายป่านนะคะ แม่อย่าลืมทำ vlog นะ ได้เลยทำแน่นอนนะคะ แต่หลักๆอาจจะไปเป็นพิธีกรให้กองนะคะ ที่คุยกับแม่ปุ้ยไว้ เพราะว่ากองเนี่ยจะมีการทำ TikTok แล้วก็ทำ YouTube นะคะ แล้วก็จะมีการไลฟ์ใน YouTube แน่นอน เพราะว่าใครกดไลค์กด Subscribe ใน Facebook Fanpage ของ Miss Universe Thailand เนี่ย ก็จะมีการไลฟ์ตลอด สายป่านก็จะพาชมนะคะ พาทัวร์แม่ต้องทำ vlog ลง YouTube นะคะ ได้เลยค่ะ เป็นมือใหม่มากจริงๆ เพราะว่ากำลังจะฝึกตัดเองกับไอวี่นะคะ แล้วก็เหมือนการใช้เสียงการเรียงคลิป แล้วก็มือใหม่สุดๆเลย วีซ่าผ่านไหมแม่ หนูเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์ โอเค คนดูเยอะขึ้นนะ สรุปก่อนว่า ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนวีซ่า แต่เมื่อคืนแม่ปุ้ยเพิ่งแจ้งว่า ค่าใช้จ่ายต่อหัวเท่านี้ แล้วก็ถ้าได้ไปสายป่านจะได้ไปรอบสอง รอบสองคือวันที่ ห้า ธันวาถึง สิบหก ธันวา จะยังไม่ได้ไปรอบแรกเพื่อเป็นการ save cost save งบต่างๆ ให้สายป่านได้จ่ายน้อยลงนะคะ ซึ่งต่อหัวก็ประมาณแสนห้า สายป่านก็ขาดอยู่ ห้าหมื่น บาทนะคะ อิสราเอลฟังมาค่าครองชีพสูงมากเลย ใช่เลยสูงมากนะคะ อย่าง อ่าพี่จี้อ่าพี่แอนนาหรือว่าพี่อาร์ตี้เนี่ยที่ไปดูอแมนด้าปีที่แล้วนะเขาก็ได้บอกว่าคือเราก็เคยไปอเมริกามาเนาะแบบว่า ยู เอส เอ เนี่ยก็ค่าครองชีพสูงจริง แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเราสามารถมีตัวเลือกที่เยอะกว่า มีฟาสต์ฟู้ดมีอะไรต่างๆ ใช่ไหม แต่ว่าอิสราเอลเมืองเนี่ยเขาเป็นเมืองที่เป็นท่องเที่ยวเลย มันก็เลยเป็นไฟบังคับว่าเนี่ย แวตสูง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นเมืองที่แบบทุกอย่างจะค่อนข้างแพงนะคะ Final สิบสองธันวาไหมครับเออใช่เลยเห็นเห็นกองแม่เขาเขียนใช่ไหมว่า สิบสองธันวา แต่คือเมื่อคืนนะแม่ปุ้ยก็ก็บอกมาตามนั้น แล้วก็ยึดตามข้อมูลที่แม่ปุ้ยบอกก่อน แต่ทีเนี้ยเรื่องวันไปวันกลับอะแค่แม่ปุ้ยบอกหลักๆอะแหละธีมหลักๆ เรื่องวันที่ยังไม่แน่ใจเนาะแต่แค่ได้ไปรอบสองยังไม่ได้ไปรอบแรกเพื่อเป็นการ save ค่าใช้จ่ายให้สายป่านจ่ายน้อยลงด้วย เพราะถ้าไปรอบแรกเลยเนี่ยมันก็จะจ่ายเยอะมากนะคะ